โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรวม trick ในโหมด 4v4 นะครับก็คือจะเป็นแค่ 4v4 เท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็หลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาแบบพี่เมื่อไหร่จะทำ 4v4 อะไรอย่างนี้นะครับพี่ขอ 4v4 หน่อยผมก็จัดให้เลยละกันนะครับรวม 7 trick ในโหมด 4v4 นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick พวกนี้เนี่ยใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับ trick พวกนี้ผมบอกได้เลยว่าเจ๋งๆทั้งนั้นนั่นเองนะครับส่วนมันจะใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่า trick พวกนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าใน rank เนี่ยผมใช้เป็นประจำเลยนั่นเองนะครับผมลองไปทำกันได้นะเอาจริงๆอ่ะมันก็ดีนะครับแต่ผมขอบอกก่อนเลยนะครับคลิปเนี้ยผมก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอ 2,000 ไลค์นะครับถ้าใครจะให้ผมทำในโหมด 4v4 อีกนั่นเองนะครับผมขอ 2,000 ไลค์นะ ก็แบบไม่มากไปไม่น้อยไปใช่ปะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนลุยโอเคครับผมผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ 99-shop นั่นเองนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยนะครับเพียงแค่คุณเติมเงินเกิน100 บาทเนี่ยนะครับก็เพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 16% เลยนั่นเองนะครับแถมเว็บนี้เนี่ยนะครับยังสามารถนำคูปองมาแลกเป็นเพชรได้อีกอ่ะโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะคิดดูดิสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยสุ่มได้คูปองนะครับก็สามารถนำมาแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับสามารถนำคูปองเนี่ยมาแลกเป็น ID Free Fire ได้1 ID เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ20,000 คูปองเนี่ยสามารถแลกได้ถึง 100,000 เพชรเลยนะโหสำหรับกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับสุ่มท่าปักธงสุ่มเพชรนะครับแล้วก็สุ่มของ rare หายากด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทางด้านของ skin ปืน rare นะครับกดไปเลยนี่นะครับก็จะมี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับ AK Blue Flame SCAR Megalodon แล้วก็คาตานะ S ด้วยนะแล้วก็จะมี MP40 คอปบ้าซองยาว EVO รวมไปถึงซองควงไซตามะด้วยนั่นเองนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะใช้เพียงแค่10เครดิตเท่านั้นนะครับผมก็ได้เติมมาประมาณ250เครดิตนะครับเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูดีกว่าครับว่าจะได้อะไรบ้างนะส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้คาตานะ S มากกว่านะครับถ้าได้ก็โอ้โหโคตรจะดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยดีกว่าครับครั้งแรกของเราลุยจะได้อะไรนะโอ้โหได้5คูปองว่ะนี่นะครับคูปองที่เราได้เนี่ยก็สามารถนำไปแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าเป็น ID ก็ได้นะไปต่อกันเลยครับทุกคนขอคาตานะ S ขอคา ฮะเฮ้ยได้ SCAR Megalodon ว่ะทุกคนนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปติดต่อรับได้ที่แฟนเพจเลยนั่นเองนะครับเป็นไงใจจริงอยากได้คาตานะ S แต่ว่าเราได้ SCAR Megalodon ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะ สำหรับ trick แรกเนี่ยนะครับจะทำเพื่อเอาไปดักศัตรูนั่นเองนะครับผมก็คือในด่านหอนาฬิกาเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะต้องดันขึ้นมาใช่ไหมครับบางคนเขาจะอ้อมไปทางขวานะซึ่งเราจะใช้ trick เนี้ยในการดักศัตรูนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็เข้าตรงมุมนี้เลยนะนั่งแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะศัตรูเขาก็จะวิ่งมาประมาณนี้นะครับบางคนเนี่ยเขาก็จะขึ้นทางด้านของด้านขวานะครับหรือตรงบันไดตรงกลางอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือถ้าศัตรูวิ่งมานะครับเราก็สามารถมองเห็นได้เลยนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับจุดเนี้ยเราไม่ต้องระวังตรงไหนเลยนั่นเองนะครับนอกจากข้างหลังนะเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยเราก็ยังสามารถมองเห็นได้นะครับ โคตรจะดีนะสำหรับทริคนี้นะครับทำเพื่อไปไว้คบเพื่อนก็ได้นะครับสมมุติศัตรูเนี่ยขึ้นมาฝั่งซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ส่วน trick ต่อมาเนี่ย trick นี้จะบอกไงดีล่ะก็เหมือนเอาไว้คบเพื่อนเหมือนเดิมนะครับแต่จะอยู่ทางด้านของโหมดแดนทะเลทรายนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิด่านทะเลทรายนะครับแดนทะเลทรายเฉยเลยก็คือ trick นี้นะครับต้องใช้ ice wall ประมาณ1ลูกนั่นเองนะครับคือถ้าเราไม่ใช้ ice wall เนี่ยก็ให้เพื่อนมายืนได้นะแต่ว่ามันจะเสียกำลังในการยิงตรงฝั่งอื่นๆจุดอื่นๆไปนั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมมาตั้ง ice wall ประมาณนี้แล้วก็ให้เรากระโดดขึ้นนะครับจริงๆไม่มีเพื่อนก็ได้นะแต่ว่าการที่เรามีเพื่อนเนี่ยนะครับมันจะขึ้นง่ายกว่านะครับแล้วก็สะดวกกว่านั่นเองนี่ก็สามารถมายิงโคบได้นั่นเองนะครับสำหรับจุดนี้นะมันถือเป็น trick ที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ว่าเราเนี่ยนะผมก็ต้องเช็คทางด้านของ ice wall ด้วยนะว่า ice wall ของเราเนี่ยนะครับมันจะพังตอนไหนนั่นเองนะครับประมาณนี้อย่ายืนนิ่งนะครับอย่าแบบว่ายืนขึ้นไปแล้วก็ยิงเฉยๆนะครับให้เราซิกแซกด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนเล็งหัวยิงหัวได้นั่นเองนะครับสำหรับผมนี้ก็เล่นได้หลากหลายเหมือนกันนะครับ โอเคเราก็สามารถขึ้นมาเล่นบนนี้ได้อีกนั่นเองนะครับคือถ้าศัตรูเขาเหลือประมาณคนเดียว2คนอะไรเงี้ยเราก็มาเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเห็น position ในการเล่นมากขึ้นนะครับว่าศัตรูเนี่ยเขาวิ่งไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่เราก็สามารถยิงได้นะ เรียบร้อย สำหรับ trick ต่อมาเนี่ยนะครับ trick นี้ผมแนะนำให้เอาไปเล่นในตาที่2หรือตาที่3แทนนะครับสำหรับใครที่สุ่มเจอในตาแรกเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบมันยิงไกลไม่ค่อยจะได้นะครับสำหรับพวกปืนต่างๆนอกจาก M500 นั่นเองนะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมากระโดดขึ้นรถแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าให้เล่นตาที่2ตาที่3นะเพราะว่ามันปืนมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับตาแรกใครที่สุ่มเจอเนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะถ้าเจอตาที่2ตาที่3เนี่ยมันค่อยน่าทำหน่อยนะครับเพราะว่าปืนเนี่ยมันก็จะมีให้เล่นหลากหลายมากกว่านี้นั่นเองนะครับอันนี้เห็นป่ะเนี่ยผมไม่มี M500 นะครับถึงผมมี M500 อ่ะเราก็ต้องอัดตัวอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ยิงหัวไม่ค่อยเก่งนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะยิงไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นว่าเจอตาที่2ตาที่3มันจะดีกว่านะครับมันสามารถเล่นยิงไกลได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับปืนมันไม่ค่อยไอ้นี่ด้วยแหละนะครับสำหรับตาแรกนะเนี่ยเห็นปะมันก็ยิงค่อนข้างที่จะยากนะครับผมจะยิงไอ้ตัวข้างหลังก็ยิงไม่ได้อะคิดดูดิเนี่ยเห็นปะโอ้โห ท้อว่าทรมานจิตใจยิบหายอันนี้ก็ผมมาสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ เรียบร้อยโหเพื่อนผมไปละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสามารถลองนำไปทำกันได้นะ โอเคก็สำหรับ trick ที่4เนี่ยนะครับ trick ที่4ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองทางด้านของ Ice Wall ไปหน่อยนะครับคือถ้า Ice Wall ไม่เหลือเนี่ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตึงมากๆก็อย่าทำนะครับสำหรับ trick นี้นะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับหา Ice Wall หรือว่าซื้อ Ice Wall เนี่ยมาจำนวน2ลูกนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ขอเพื่อนก็ได้นะถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับสำหรับ trick นี้มันจะสามารถ cover ได้เว้ยแต่ว่าก็จะเสียทางด้านของ Ice Wall นะครับก่อนอื่นก็ตั้ง Ice Wall ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนนะโอ้ย โอเคแล้วก็ให้เราซูม scope ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ขึ้นง่ายนะ เฮ้บ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรากระโดดขึ้นไปนะจุดนี้มันจะสามารถ cover ไกลได้นั่นเองนะครับ โอเคแบบนี้เลยเฮ้ยผมลืมไปว่าผมมีระเบิดลูกนึงว่ะปาไปเลยละกันผมมีสัตว์เลี้ยงลิงด้วยนะ โอเค เรียบร้อยนะครับเฮ้ยผมทำน็อกดาวน์ได้ว่ะ น่าจะเหลืออีกประมาณเฮ้ยนี่ไง โอเคอีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ย ขอเก็บ4ได้หรือเปล่าขอได้อะเป่าหาทีมอะฮึแต่ต้องหาก่อนนะจริงๆว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคแต่จุดเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราไม่มีโคโน่เนี่ยเวลาเราโดนโถมหรือว่าเราโดนแบบ โดนหลายทางอ่ะพูดง่ายๆนะครับเราก็จะจบเลยนั่นเองนะประมาณนี้ส่วนวิธีลงก็น่าจะมีวิธีเดียวนะครับคือถ้าเราโดดแบบโดดลงไปเลยอ่ะมันจะเสียเลือดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เนี่ยก็ลงทางนี้นะครับเอาเฮ้ยโอ้เรียบร้อย ไม่ได้เก็บ4เลยวะสำหรับ trick ที่5เนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางด้านของด่านทะเลทรายนะครับสำหรับ trick นี้ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยซื้อทางด้านของ Ice Wall มาจำนวน1ลูกนะครับแต่คือตอนนี้สาวๆเขามาให้อวดใจผมอะครับโอ้โหผมมันเนื้อหอมอะครับโทษทีเนาะโอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาตั้ง Ice Wall ตรงนี้นะครับเฮ้บแบบนี้แล้วก็ให้เรากระโดดขึ้นทางด้านของ Ice Wall นะ โอเคแล้วก็กระโดดไปตรงหน้าต่างนะครับ โอเคแบบนี้นะครับผมเราก็จะสามารถซุ่มยิงได้นะครับศัตรูเขาก็จะไม่ค่อยรู้นะครับสำหรับจุดนี้นะ เย็ดโดหัวแตกหนึ่งครับผมก็ชิวๆอ่ะเนาะสำหรับ trick นี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถมองได้กว้างขึ้นนั่นเองนะ เฮ้ยโอ้ไม่เข้าหัว ไม่เข้าโอ้โหนี่นะครับก็ให้เราระวังในการตกเอ้ยเอามาจากไหนวะ เย็ดโดเกือบตายโอ้โหไอ้นี่มันหลอยหลังว่ะคือเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ยเขาก็อยู่ข้างหลังทำไมเขาไม่เห็นวะโอเคก็โดดขึ้นใหม่ก็ได้นะครับ เฮ้ยแบบนี้นะครับคือถ้า ice wall เรายังไม่พังเนี่ยนะครับเวลาเราตกเนี่ยเราก็ยังจะสามารถขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะสำหรับมุมนี้ก็สามารถ cover ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบไปชาร์จไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ trick นี้ได้เลยเฮ้ยนี่ไง อัดตัวแม่งไปเลยเรียบร้อยชนะเฉยชนะแบบงงๆสำหรับ trick ที่ 6 นี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางด้านของโหมดทะเลทรายนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมซื้อ ice wall มาจำนวน 1 ลูกนะครับแต่คือจริงๆอ่ะ trick เนี้ยผมมองว่าไม่ต้องใช้ ice wall ก็ได้นะครับแต่ว่าวางไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะก็วางไว้ก่อนก็ได้ <laughs> โอเคก็วางตรงนี้ครับจากนั้นก็ให้เพื่อนเรายืนนะครับแล้วเราก็กระโดดขึ้นแบบนี้นะเหมือนผมเห็นว่า เรียบร้อยนะครับก็คือเมื่อกี้มันไม่จำเป็นต้องวาง ice wall ก็ได้นะครับแต่ว่าวางไว้ก็ดีนะเผื่อแบบเรากระโดดขึ้นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับเอ้ยหลบซ่อนกันดีจริงๆเนาะแต่ว่าเราก็ต้องระวังซ้ายขวาด้วยนะครับถ้าเราไม่มีโคโน่ก็อาจจะโดนตุ๋ยได้นะ โอ้โหไม่โดน จุดนี้มันก็สามารถโคบเพื่อนได้ด้วยนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่หัวโผล่เรียบร้อย เอาโอ้โหมันชุบกันได้เฉยว่ะเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ต้องชาร์จแล้วล่ะต้องชาร์จแล้วล่ะจังหวะนี้เอายังไงดีเอ้ยเอาชุบอีกแล้วขยันชุบนอ ตอนนี้ผมต้องห้ามตายว่ะคนดูเพราะว่าเพื่อนผมน่าจะไม่ได้เอ้ยเอาสับไม่ออกเพื่อนผมน่าจะยิงไม่ค่อยดีว่ะผมว่า โอ้ยเอาเสียชิบหายแล้วตายวะ one shot ไปดี one shot one shot ไปดีเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยชิวๆอ่ะครับ สำหรับ trick สุดท้ายในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับซื้อ ice wall มาจำนวน3ลูกนะครับคือถ้าเราตังไม่เหลือจริงๆเนี่ยหรือว่าเราไม่มี ice wall จริงๆเนี่ยอย่าฝืนทำนะครับคือถ้าตาไหนที่เราแบบนำขาดแล้วจริงๆเนี่ยเราสามารถทำ trick นี้ได้เว้ยมันเกรียนดีนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมตั้ง ice wall ประมาณนี้นะครับเฮ้ยแล้วก็ตั้งให้มันสูงขึ้นนะโอเคแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแบบนี้เลยจากนั้นก็ให้เรานะผมกระโดดขึ้นฟึบฟึบฟึบแล้วก็ตั้งหลักนะครับจากนั้นก็วิ่งกระโดดไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะสามารถขึ้นมาซุ่มยิงข้างบนได้แล้วนั่นเองนะแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเฮ้ยถ้าเรามีระเบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมว่าน่าจะได้หมดว่ะแต่ว่าผมไม่มีไงประเด็นนะ <laughs> อัดตัวอัดตัวอัดตัว ก็มาดีครับน้องก็มาดีก็มาดี จุดเนี้ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเอ้า ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าขอ 2,000 ไลค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็รบกวนกดให้ด้วยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคถ้าไม่ถึงผมก็อาจจะไม่ทำนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเพราะว่า trick เนี่ยเอาตรงมันทำง่ายก็จริงนะครับแต่ว่าการตัดต่อมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเวลาเราจะสุ่มเจอด่านพวกนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบุยบุยครับ
Made.
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah.